เพราะสุขภาพที่ดีคือพื้นฐานของคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยทุกคน รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี นายอนุทินชาญวีรกูล มุ่งมั่นสานต่อนโยบาย กลับคืนมาแล้ว ฟอกไตฟรี เข้าถึงได้ทุกที่ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน
ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดประสานงานกับทางสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติทำเรื่องทั้งฟอกไตฟรีทั้งหมด ผมจะเอากลับมาครับ ในสี่เดือนนี้ผมจะเอากลับมา
การขับเคลื่อนนโยบายนี้เกิดขึ้นอย่างจริงจัง ภายใต้การนำของนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เรายังคงผลักดันแล้วก็ทำโครงการ สามสิบ บาท รักษาทุกที่ และเราฟอกไตฟรีได้ทุกแห่ง
หลักการของระบบสุขภาพเพื่อคนไทยทุกคน เพื่อให้บริการฟอกไตฟรี ครอบคลุมทั้งฮีโมไดอะไลซิส ซี เอ พี ดี และการปลูกถ่ายไต โดยไม่เลือกพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง
สำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดของเราข้อมูลในระบบคลังข้อมูลด้านการแพทย์ และสุขภาพหรือ เอส ดี ซี นะครับพบว่ามีผู้ป่วยไตวายระยะที่ห้ารายใหม่เนี่ยกว่า เจ็ดร้อยสามสิบ รายต่อปีครับ และมีผู้ป่วยที่ได้รับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแล้วเนี่ยมากกว่า สองพัน รายโรคไตเป็นปัญหาสาธารณสุขที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของจังหวัดร้อยเอ็ดเรา นโยบายของรัฐบาลนะครับถือเป็นความหวังครั้งใหญ่ ที่จะช่วยปลดล็อกให้กับผู้ป่วยได้เข้าถึงการรักษาได้อย่างแท้จริงจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้ร่วมกันขับเคลื่อนในโครงการสัปดาห์รณรงค์กลับคืนมาแล้วฟอกไตฟรี เข้าถึงได้ทุกที่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนเพื่อรองรับนโยบายสำคัญของรัฐบาลโดยมุ่งเน้นการดูแลผู้ป่วยโรคไตอย่างต่อเนื่องและครบวงจร
จังหวัดร้อยเอ็ดของเราเริ่มให้บริการฟอกไตด้วยเครื่องไตเทียมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ ซึ่งส่วนมากคนไข้ที่ฟอกไตแล้วเนี่ยสาเหตุหลักเลยเกิดจากเบาหวานและความดันครับ ปัจจุบันเรามีศูนย์ฟอกไตทั้งหมด ยี่สิบสี่ ศูนย์ฟอกไตทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดครอบคลุมทุกอำเภอครับ แล้วก็ผ่านการรับรองมาตรฐานจากตรต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ด้านการบริการฟอกไตทางด้านหน้าท้องครับ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ให้บริการผู้ป่วยฟอกไตทางหน้าท้อง แล้วก็มีโรงพยาบาลเครือข่ายในโรงพยาบาลอำเภอทั้งหมด สี่ อำเภอ คือโรงพยาบาลเกษตรวิสัย สุวรรณภูมิ โพนทอง และเสลภูมิ ทางด้านการปลูกถ่ายไตครับ เราเริ่มมีการปลูกถ่ายไตตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ซึ่งเราสามารถปลูกถ่ายไตในผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ตอนนี้ได้ทั้งหมด สิบห้า รายครับ และมีผู้ป่วยรอคิวในการปลูกถ่ายไตทั้งหมด หนึ่งร้อย รายครับ ซึ่งระยะเวลาในการรอคิวในการปลูกถ่ายไตที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่อนข้างสั้นนะครับ ประมาณ สอง เดือนถึง หนึ่ง ปีเองครับ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหน่วยบริการในจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมพัฒนาระบบบริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ตามนโยบายรัฐบาลที่สามารถปฏิบัติได้จริง สอดคล้องกับปัญหาสุขภาพในพื้นที่ทำให้เกิดความยั่งยืนได้ครับ
ขอบคุณนั่นทั้งรัฐบาลครับมีนโยบายดีๆแก่คนยากไร้อยู่นำชนบทเพื่อให้ได้มีโอกาสฟอกอยู่ใกล้บ้านบ่ได้เดินทางเสียเวลามาเสียค่ารถค่าลามาไกล
ตรวจเพราะว่าหนูเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะที่ห้าคุณหมอก็เลยแนะนำให้ล้างไตทางช่องท้องดีกว่าค่ะตอนนี้หนูก็สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนปกติเลยค่ะ
ฟอกเลือดทางเส้นเลือดครับ โดยแบบว่าบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายครับ หมอแนะนำให้โครงการปลูกถ่ายเปลี่ยนไตรออยู่ประมาณปีหนึ่งครับ ในที่สุดก็ได้เปลี่ยนไตในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา สองห้าหกแปด ครับ อยากขอบคุณรัฐทางรัฐบาลที่ช่วยดูแลคนป่วยโรคไตครับ
นโยบายฟอกไตฟรีเข้าถึงได้ทุกที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษา แต่คือการคืนศักดิ์ศรีและคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนไทยทุกคน นี่คือความตั้งใจของรัฐบาล และของทุกคนในระบบสาธารณสุขที่ร่วมกันทำให้สิ่งที่เรียกว่าความเท่าเทียมทางสุขภาพเกิดขึ้นจริง